พี่วันอยู่ไหนอ่ะ
ไปทุกคนพร้อมเนาะ ค่ะ ได้จากวันนี้เป็นไงบ้าง เออเปิดเขาเรียกอะไร teaser
ตื่นเต้นค่ะเพราะฝ้ายเองฝ้ายก็เพิ่งเห็น teaser วันนี้เป็นวันแรกเหมือนกันค่ะ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นดูแล้วก็เขินดี
เออ feel moment แจก moment มากน้อยแค่ไหนคะกับซีรีส์เรื่องนี้
กับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆแล้วมี moment แทบตลอดเลยนะคะด้วยความที่แบบ ตัวละครของฝ้ายเองคุณหนึ่งเนี่ยก็จะ รักแต่ไม่รู้ว่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเผลอทำอะไรแบบ น่ารักน่ารักออกไปอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ตัวเองว่าเอ้ยเรารักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้องรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้เห็น teaser
ก็เพิ่งเห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ มีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้โผล่ออกมานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมค่ะ
ของไอก็ พออยู่ในกองค่ะ ทุกคนเขาเก่งมากเลยมีช็อตหลายช็อตที่แบบเป็นแบบ killing shot เยอะมากเลยฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพิ่งมาเห็นตัว teaser วันนี้ครั้งแรกเลยแล้วเห็นพร้อมกันแล้วมันเขินมันเฮ้ยมันเป็น moment น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้รอติดตามนะคะ จะบอกว่าในหนังอะมันมีช็อตดีๆเยอะมากจริงอะหนังดีทั้งเรื่องเลยอยากให้รอติดตามแล้วก็รอชมค่ะ
กับพี่ฝ้ายค่ะแนะนำน้องยังไงบ้างน้องเมื่อกี้ว่าเวทีคือดูตื่นเต้นมาก
น้องตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอคนเยอะค่ะแม้กระทั่งในกองบางทีก็ตื่นเต้นถ้าจะต้องเข้าซีนสำคัญสำคัญก็ ก็อาจจะต้องให้น้องทำสมาธินิดนึงอะไรเงี้ยเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ concentrate กับตัวเองในในในการทำงานนั้นๆค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ก็ ละลายพฤติกรรมความเครียดกันไป
ยังไง
ค่ะก็ก็มีให้กำลังใจค่ะจับมืออะไรเงี้ยหรือบางทีเราก็จะ skinship กันอยู่แล้วในการกอดอะไรเงี้ยคลายความกังวล
ไม่ถามอันนี้เราถ่ายจบไปแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
ใกล้แล้วค่ะ
ไล่จบ
ใกล้เต็มทีมากๆแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอได้มาลงแบบว่าเต็มตัว
โอ้ยหนักมากนะคะสำหรับฝ้ายหนักมากๆแต่ว่าก็ก็เชื่อว่า
เออ
ทั้งบททั้งผู้กำกับทั้งผู้จัดทุกคนคือส่งให้ให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน มันมันไปได้ถึงมากๆค่ะในในในเรื่องราวของความรักที่เป็นเพศเดียวกัน แล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าในตัวละครของตัวละครทุกตัวเลยมีเหตุผลแล้วก็มี ความรู้สึก นึกคิดอะไรก็แล้วแต่ที่ที่อยู่ในภาคปัจจุบันเนี่ยค่ะมันจะสื่อออกมาจากตัวละครนั้นๆได้ดีมากๆ
ไม่เองกดดันนะเพราะว่าแบบว่ากลัวว่าแฟนละครจะจำภาพที่เราแบบว่าเฮ้ยเราเล่นเป็นตัวร้ายเราเล่นเป็นอะไรอย่างนี้คือจะต้องเป็นพระเอกตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆฝ้ายไม่กลัวแฟนๆติดภาพนะคะเพราะด้วยแฟนๆหลายๆคนก็ติดตามฝ้ายในใน part ปัจจุบันของฝ้ายอยู่แล้วที่ไม่ใช่ในละคร ก็น่าจะพอทราบดีว่าฝ้ายเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ก็เลยแบบเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็น่าจะ น่าจะมีกำลังใจตอนนี้ก็ยังมีกำลังใจจากในแฟนๆที่ให้มาอะไรเงี้ยรอติดตามก็เยอะมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ไปก็ทำเต็มที่จริงๆทุกคนก็ทำเต็มที่
ติดใจเลยไหม
จน อะไรนะคะ
ติดใจเลยไหม
ติดใจค่ะต้องวอนผู้จัดนะคะต้องวอนผู้จัดนะคะ
ตอนนี้ซีรีส์ยูริมันมีเยอะมากๆเลยเรื่องนี้มันแบบแตกต่างเรื่องอื่น
เรื่องนี้แตกต่างตรงที่ว่า เรื่องอื่นไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเรื่องของเรา คือแตกต่างตรงที่ว่าเรามีมีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่านั้นแล้วก็ สื่อออกมาในทางด้าน เขาเรียกว่าศิลปะทางอารมณ์อะค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่า โชว์ในด้านของมุมทั้งดีและไม่ดีของแต่ละคนออกมาได้ ได้ลงตัวมากๆค่ะ เรื่องนี้ฝ้ายคิดว่าสามารถทำให้ ให้เรื่องเนี้ย มันด้วยความที่เป็นแบบแกปอายุห่างกันเยอะ แต่ว่าความรักมันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแบบ ในการที่คนหนึ่งอายุมากกว่าคนหนึ่งอายุน้อยกว่าแค่ มันถูกที่ถูกทางถูกต้องถูกเวลาแค่นั้นเองมันก็ ก็ฝ่าฟันในความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะ มันจะมีเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรภาษีสังคม ภาษีสังคมที่มองเข้ามา แต่ว่าเรื่องนี้ค่อยว่าผ่านไปได้เพราะว่าเราได้มีการปรับแก้มากๆแล้วก็ทำให้มันลงตัวมากๆ smooth มากๆละมุนมากๆแล้วมันก็เขินมากๆด้วย <laughs> อยากให้ทุกคนลองติดตามค่ะ
ขนาดพี่ฝ้ายยังเปิดเลยเราน้อง
เออเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแสดง
เป็นไงลูก
ก็ อ่าหลายๆซีนที่หนูรู้สึกว่าเป็นซีนอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ฝ้ายช่วยส่งให้หนูแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าทุกๆครั้ง เพราะว่าคนเล่นกับของเราเขาส่งรับส่งกันได้ดีอะค่ะ แต่ว่าส่วนฉากเขินก็คือไม่ได้แสดงค่ะ เขินจริง
มันเขินจริงๆนะแบบด้วยความที่เราไม่เคยเล่นกับ ที่เป็นหญิงๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเรื่องแรกของฝ้าย ต่อให้ภายนอกจะเคยแบบคบผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอมันอยู่ในเรื่องจริงๆแล้วมีคนจับจ้องหรือว่ามีกล้องที่ตั้งอยู่ตรงหน้าจะให้มานั่งจูบกันนี่ฝ้ายแบบ เอ้ยมันเขินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะออกมาในในแบบมุมน่ารักน่ารักเพราะน้องเองน้องก็ ทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในละคร ก็คือเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่มีแบบ first kiss กับผู้หญิง
มันเลเวลมันไปถึงขั้นไหน เอ็น ซี ของเรื่อง
อะไรนะคะ
เอ็น ซี ของเรื่อง love scene
สี่
ไป
love scene ของเรื่องนี้ มันจะออกแนวแบบ โรแมนติกน่ารักน่ารัก มากกว่าที่จะแบบ ดุเดือดเลือดพล่านไม่ใช่แบบนั้น
แล้ว
ทุกอย่างมันจะออกมาจากความรักด้วยความที่เราเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้เราต้องแบบกว่าจะผ่านด่านแต่ละด่านทั้งความคิดของตัวเองทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนทั้งสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ เวลาที่เราได้เจอกันเนี่ยมันมันมันกอดกันแบบ มันอุ่นใจมันก็เลยสื่อออกมาในในในความละมุนนั้นมากกว่า
อีกอีกคู่หนึ่งเป็นไงบ้างลูก
คู่หนึ่งเหรอคะเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของซานะคะในการเล่นซีรีส์หรือว่าเล่นละครในทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วพี่ๆในกองคือเก่งมากแล้วซารู้สึกโชคดีที่แบบมีพี่ๆคอยแนะนำคอยสอนใน ในเรื่องการแสดงหรือว่าใน ในการเข้ากองการปรับตัวนู่นนี่นะคะ ก็ดีใจที่แบบมีพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะคอยคอยแนะนำซาเองก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆในใน ในด้านนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่าลืมติดตามผลงานแรกด้วยนะคะ ค่ะฉันตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ของไอก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ แหวกแนวในในเชิงยูรินิดหน่อยหมายถึงว่าเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากๆเลยเหมือนทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆของแต่ละคนเลยอะค่ะ แล้วก็เอาใจช่วยกันหน่อยนะคะ ว่าคุณหนึ่งกับอาหนึ่งจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไง
จริง
ใช่ไหม
จริงๆแล้วคุณหนึ่งก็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 มีความรักเหมือนคนปกติทั่วไปล่ะค่ะแต่ด้วย
น่าตื่นเต้นนะ
ด้วยหนึ่งเลยอย่างที่บอกอะครอบครัวสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณหนึ่งเป็นคนแบบนี้ทำให้เปิดใจกับใครยากก็เลยอยากให้ไปดูในอุปสรรคความรักของคุณหนึ่งกับคุณหนึ่งว่าเอ๊ะมันจะเปิดใจไปถึงขั้นไหน
ใกล้จะ on air แล้วด้วยค่ะให้
จะ happy ending หรือเปล่านะ
ฝาก
อะไรนะคะ
ใกล้แล้วให้ฝากฝาก
ค่ะก็สองมีนานี้นะคะฝากทุกคนติดตาม Blank the Series นะคะเติมความว่ารักลงในช่องว่างฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยติดตามด้วยนะคะพวกเราเต็มที่กันมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ
นะคะ
คน